รสนาสวนกับกิตติรัตน์นะรสนาเนี่ยถามตรงๆกิตติรัตน์ชี้เงินดิจิตอลจะเป็นจุดเริ่มต้นของการหลุดพ้นจะเป็นไว้ไร้ครั้งที่สองไหมคะก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้ที่คุณรสนาออกมาโต้แย้งออกมาเขียนนะครับบทความวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยซึ่งแน่นอนครับคุณกิตติรัตน์เนี่ยก็ได้มีการมาโต้แย้งเรื่องของเงินเลวกับเงินดีซึ่งแน่นอนครับว่ายกเรื่องของเหตุผลที่ฮ่องกงแจกเงินซึ่งแน่นอนครับว่าเป็นเหตุผลที่ยกมาและยกมาไม่หมดก็เจอสวนกลับไปหน้าแตกไปนะครับล่าสุดนี้ก็มีการออกมาอีกครับซึ่งเนี่ยแน่นอนครับนี่แหละครับคือสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีของโลกโซเชียลเพราะอะไรครับเพราะถ้าว่าเรื่องนี้มันไม่ได้อยู่ในโลกโซเชียลประชาชนอย่างเราก็ไม่รู้ข้อมูลหลายๆด้านซึ่งแน่นอนครับคุณกิตติรัตน์นะครับแย้งมาคุณรสนาแย้งไปก็ทำให้เราได้รู้ข้อมูลหลายๆด้านอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้เราเองในฐานะประชาชนก็ต้องรู้ข้อมูลหลายๆด้านฟังดูนะครับอย่าเอาอคติของตัวเองนะครับตั้งอย่างกับผมเองผมบอกเลยว่าสำหรับผมเนี่ยนะครับการที่ผมออกมานำเสนอและใครจะพูดยังไงเนี่ยนะครับผมเฉยๆผมก็ทำในแนวของผมไปเรื่อยๆเพราะผมมีจุดยืนของผมแต่ผมจะไม่ไปแย้งกับใครหรือไปโต้กับใครหรืออะไรกับใครเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่ามันไม่ได้เกิดประโยชน์แต่ละคนมีความคิดของตัวเองนะครับมีสิ่งที่ตัวเองคิดมีสิ่งที่ตัวเองรับข้อมูลมาซึ่งแน่นอนครับใครจะรับข้อมูลยังไงแล้วก็คิดยังไงก็อันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่สำหรับผมผมก็มีจุดยืนของผมผมก็นำเสนอของผมอยู่อย่างนี้ส่วนใครจะเชื่อใครจะไม่เชื่อหรือใครจะสนใจหรือไม่สนใจอันนี้มันก็ไม่ใช่หน้าที่ของผมที่ผมจะต้องไปเฮ้ยทุกคนต้องมาสนใจผมหมดนะเฮ้ย มันไม่จำเป็นครับคือผมมีจุดยืนในการนำเสนอ ส่วนใครจะคิดไปยังไงก็แล้วแต่เป็นจุดยืนของคุณแต่จะให้ผมมายอมรับความคิดของคุณจะให้อ่าทำในสิ่งที่คุณบอกอันนี้ก็ไม่ใช่แนวทางของผมเพราะว่าวันนี้คุณอยากจะคิดยังไงอันนั้นก็เรื่องของคุณคุณอยากจะไปฟังคนนั้นแล้วคุณอยากไปฟังคนนี้แล้วคุณคิดว่าข้อมูลของคนนี้คุณดีดีเฮ้ยแล้วจะมาบอกกับผมว่าเฮ้ยไปฟังคนนั้นดิไปฟังคนนี้สิทำไมผมจะต้องไปทำตามคุณผมอยากจะทำอะไรนะครับในสิ่งที่ผมอยากทำผมไม่ได้ทำในสิ่งที่ทุกคนชอบแต่ผมทำในสิ่งที่ผมชอบแล้วผมเห็นว่าเอ้ยเนี่ยมันสิ่งที่ดีแต่บางคนก็บอกว่าเอ้ยก็มีคำถามบางคนก็บอกว่าเอ้ยถ้าไม่ชอบนะครับไปกลับไปอยู่ประเทศอื่นเลยผมก็บอกว่าพวกนี้ก็แปลกนะครับวันนี้คุณลองคิดดูว่าเฮ้ยคุณมีบ้านอยู่หนึ่งหลังแล้วบ้านเนี้ยมันมีสกปรกมันสกปรกแทนที่คุณจะไปช่วยพยายามที่จะทำความสะอาดมันแต่คุณย้ายบ้านเอ่อย้ายตัวเองหนีออกจากบ้านหลังนี้แหละครับ มันไม่ใช่ตรรกะมันแปลกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมบอกได้เลยครับว่าการที่ทุกคนออกมาแล้วออกมาโต้เถียงในข้อมูลต่างๆในความคิดของต่างๆผมบอกนะครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่จะให้ผมไม่ตอบโต้กับคุณเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ละนะครับเพราะผมถือว่าวันนี้จุดยืนของผมคือผมทำคอนเทนต์ข่าวในสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอซึ่งแน่นอนครับหลายๆคนก็บอกเฮ้ยนำเสนออยู่ฝ่ายเดียวไม่เป็นกลางเลยเลย ชัดเจนเลยครับผมไม่เป็นกลางครับ ผมไม่เป็นกลางผมอยากจะนำเสนออะไรก็ได้ที่ผมอยากนำเสนอนี่คือความชัดเจนของผมเลยนะผมอยากจะนำเสนออะไรก็ได้ที่ผมอยากจะนำเสนอผมอยากจะนำเสนอจุดไหนประเด็นไหนเป็นสิทธิของผมที่ผมอยากนำเสนอผมไม่ได้สนใจว่าจะเป็นกลางหรือไม่เป็นกลางถ้าเพราะผมไม่เคยเป็นกลาง ผมเอียง และผมชัดเจนคือผมคือประชาชนฝ่ายค้าน และประชาชนฝ่ายค้านตั้งคำถามวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลนโยบายของรัฐบาลทุกอย่างบอกได้เลยครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณอยากจะฟังการชื่นชมรัฐบาลฟังผลงานของรัฐบาลอะไรของรัฐบาลไปหาฟังในช่องอื่นๆที่เขานำเสนอผลงานของรัฐบาลชื่นชมรัฐบาลช่องผมย้ำชัดเจนว่าประชาชนฝ่ายค้านค้านทุกเรื่องค้านทุกแบบตั้งข้อคำคำถาม วิพากษ์วิจารณ์ทุกอย่างไอ้นี่ ตั้งคำถามทุกอย่างวิพากษ์วิจารณ์ทุกอย่างที่เป็นนโยบายของรัฐบาลวิพากษ์วิจารณ์ในอีกมุมหนึ่งเสมอส่วนใครอยากจะฟังหรือไม่อยากฟังคงไม่ใช่ปัญหาของผมแล้วเพราะปัญหาของผมคือผมนำเสนอในช่องของผมส่วนคุณเข้ามาฟังแล้วคุณไม่ชอบมันก็คงจะเป็นปัญหาของคุณคุณเบื่อก็คงจะเป็นปัญหาของคุณไม่ใช่ปัญหาของผมนะครับผมทำในจุดยืนของผมเพราะฉะนั้นวันนี้ชัดเจนว่าผมไม่ได้เป็นกลาง ผมนำเสนอในสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอผมอยากจะนำนำเสนอในสิ่งที่ผมต้องการนำเสนอและผมชัดเจนผมอยู่ฝ่ายค้านอยู่ฝั่งตรงข้ามกับรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นนโยบายของรัฐบาลทุกนโยบายนะครับถ้าผมมีข้อสงสัยผมก็จะตั้งข้อสงสัยผมอยากจะวิพากษ์วิจารณ์ผมก็วิพากษ์วิจารณ์เพราะมันเป็นสิทธิของผมที่จะทำได้เพราะฉะนั้นวันนี้นะถ้าทุกคนช่วยกันคุณไม่ชอบฝ่ายค้านคุณก็ตั้งคำถามกับฝ่ายค้านวิพากษ์วิจารณ์ฝ่ายค้านเพื่อนำเสนอออกมาประชาชนได้ประโยชน์หมดครับไม่ใช่ว่าไม่ได้ไม่ได้ประโยชน์แต่วันนี้ประชาชนไม่ต้องทะเลาะกันเองอ่าประชาชนไม่ต้องมาถกเถียงกันเองไม่ต้องมาทะเลาะกันเองแต่ละคนต่างคนต่างนำเสนอเพราะอะไรครับเพราะทุกคนก็สามารถสร้างช่องตัวเองได้สร้างการสื่อสารของตัวเองได้อะไรได้ครับ สามารถทำได้หมด แต่ไม่ต้องไปยุ่งกับคนอื่นเขาเขาจะนำเสนออะไรมันเป็นเรื่องของเขาคุณอยากจะนำเสนออะไรมันก็เป็นเรื่องของคุณให้ทุกคนเข้าใจตามนี้ด้วยรสนาถามตรงๆเนี่ยกิตติรัตน์ชี้เงินดิจิตอลจะเป็นจุดเริ่มต้นของการหลุดพ้นจะเป็นไว้ไร้ครั้งที่สองไหมคะ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหก นางสาวรสนาโตสิตระกูลอดีตสมาชิกวุฒิสภากรุงเทพมหานครโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าคุณกิตติรัตน์กล่าวว่าเงินดิจิตอลจะเป็นจุดเริ่มต้นของการหลุดพ้นกับดักแห่งฟาร์มเขานั้นจะเป็นไว้ไร้ครั้งที่สองไหมคะดิฉันขอขอบคุณคุณกิตติรัตน์ที่ให้เกียรติและกรุณาให้ความสำคัญต่อบทความและ มาตอบโต้บทความที่ดิฉันเปรียบเงินดิจิตอลเป็นเงินเลวโดยดิฉันต้องการแสดงความคิดเห็นในประเด็นหลักที่ว่ารัฐบาลจะเอาเงินดีๆจากประชาชนไปปนกับเงินเลวที่เสกมาจากอากาศ หรือจากกล่องมายากลหรือไม่และจะก่อปัญหากับเสถียรภาพทางการเงินการคลังของประเทศหรือไม่และถามว่าโครงการแจกเงินดิจิตอลของรัฐบาลจะดำเนินการให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ มาตรา หนึ่งสี่ศูนย์ โดยรัฐบาลต้องเสนอในขบวนการงบประมาณต่อรัฐสภาหรือไม่ หรือจะหลีกเลี่ยงหาช่องรอดไปใช้พระราชกำหนดที่เป็นกฎหมายฝ่ายบริหารกู้เงินมาใช้ในโครงการนี้หรือไม่ คุณกิตติรัตน์ยกคำว่าเงินเลว bad money เป็นคำที่ผู้บริหารการคลังของอังกฤษคือใช้มาตั้งแต่ปีพศหนึ่งห้าห้าแปดหรือพศสองหนึ่งศูนย์หนึ่งแต่ความหมายเงินเลวของดิฉันน่าจะแตกต่างจากของเกรแฮมที่ว่าเงินเลวขับเงินดีในกฎของเกรแฮมมุ่งหมายให้รัฐบาลเอาเงินโลหะที่ผสมโลหะมูลค่าต่ำแต่มีมูลค่าซื้อสินค้าในมูลค่าเท่ากับเหรียญโลหะสูงแบบทองคำหรือเงิน ตามมูลค่าสินค้าการผสมเหรียญโลหะราคาต่ำแต่ใช้ได้ตามกฎหมายในมูลค่าเดียวกันนั้นเพื่อให้เงินเลวขับเงินดี เพราะประชาชนจะเลือกใช้เงินเหรียญโลหะผสมแต่จะเก็บเหรียญทองคำเหรียญเงินเอาไว้เพื่อประชาชนยอมใช้เงินจากเหรียญโลหะผสมมากขึ้นในตลาดทำให้เงินหมุนย่อมลดการใช้เหรียญจากโลหะดีๆเช่นทองคำไปด้วยและรัฐบาลก็ไม่จำเป็นจะต้องเอาโลหะที่มีค่ามาทำเหรียญกระสาบเพื่อมาหมุนเวียนในอนาคต แต่ในกรณีเงินนี้ดิจิตอลที่ดิฉันเรียกว่าเป็นเงินเลวนั้นเป็นคูปองหรือเงินในอากาศที่เราต้อง ที่ต้องเอาเงินบาทที่มีมูลค่าใช้ตามกฎหมาย ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทไปหนุนหลังเงินเลวซึ่งใช้ได้ในระยะเวลาหกเดือนมีข้อจำกัดใช้มากมายใช้หนี้ไม่ได้ใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันรถไม่ได้และอื่นๆอีกมากมายและใช้ได้ในระยะสี่กิโลเมตรตามผูกกับรหัสไปรษณีย์ยกตัวอย่างเช่นย่านปทุมวันคนที่ใช้เงินดิจิตอลจะเอาไปจับจ่ายในห้างใหญ่ๆได้แต่ถ้าคนอยู่ในอำเภออุ้งผางจังหวัดตากระยะห่างจากตัวเมืองสองร้อยสี่สิบเจ็ดกิโลเมตรหรืออำเภอปลายอ้อปลายแขมอื่นๆจะซื้ออะไรได้บ้างและที่ฟังว่าคนรับเงินดิจิตอลจะเอาไปแลกเป็นเงินบาทได้ในหกเดือนนั้นจะทำให้กระตุ้นการผลิตอย่างมากมายนั้นจะเป็นไปได้จริงหรือไม่ ที่สำคัญคือการคิดโครงการใหญ่ที่ต้องใช้เงินแผ่นดินต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรารัฐธรรมนูญสองห้าหกศูนย์มาตราหนึ่งสี่ศูนย์โดยรัฐบาลต้องเสนอในขบวนการงบประมาณต่อรัฐสภารัฐบาลจะทำหรือไม่ ยังมีหลายประเด็นที่ประชาชนเจ้าของภาษีสงสัยทั้งเรื่องของการขัดต่อวินัยการเงินการคลังเรื่องที่ต้องไม่เอาเงินแผ่นดินไปใช้เพื่อวัตถุประสงค์ในการสร้างความนิยมทางการเมืองหรือความสงสัยว่าเงินที่แจกเป็นคูปองหรือเงินแบบคริปโตเคอเรนซี ข้ออ้างของคุณกิตติรัตน์ที่ว่าคนที่ค้านนโยบายแจกเงินดิจิตอลเป็นพวกไดโนเสาร์ทางการเงินและยกตัวอย่างฮ่องกงมากล่าวอ้างนั้นดิฉันเห็นว่าเคสของฮ่องกงน่าจะมีความแตกต่างกับเคสของประเทศไทยและต่างจากนโยบายแจกเงินของคุณเศรษฐาอยู่นะคะ ฮ่องกงแจกเงินโดยออกเป็นคูปองการใช้จ่ายแจกเป็นอิเล็กทรอนิกส์แบบกระเป๋าตังค์ธรรมดาไม่ใช่เงินดิจิตอลที่ต้องไปลงทุนใช้บล็อกเชน แบบพวกเงินคริปโตเคอเรนซีและคูปองที่ฮ่องกงแจกก็จะไปอยู่ในงบประมาณของประเทศไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับกฎหมายเงินตราหรือเงินดอลลาร์ฮ่องกงแต่อย่างใด ฮ่องกงแจกคูปองเพื่อการจับจ่ายใช้สอยให้กับประชาชนด้วยเหตุผลหลักตั้งแต่ตอนที่มีการประท้วงกับประเทศจีนแผ่นดินใหญ่มีการจับคนเห็นต่างทางการเมืองมากมายจนประเทศอเมริกายุโรปอังกฤษบอยคอตเป็นเรื่องวิกฤตทางการเมืองที่ทำให้เศรษฐกิจของฮ่องกงตกต่ำ คนฮ่องกงจำนวนมากโดยเฉพาะคนรวยย้ายหนีออกนอกประเทศเพราะไม่อยากจะอยู่ในประเทศคอมมิวนิสต์และคนจีนแผ่นดินใหญ่ก็เข้ามาตั้งรากฐานกันเต็มเต็มบ้านเต็มเมือง คนฮ่องกงจนลงฮ่องกงไม่น่าอยู่อีกต่อไปคนต่างชาติในฮ่องกงย้ายฐานการผลิตมาอยู่สิงคโปร์หมดฮ่องกงเลยเดือดร้อนเรื่องนี้เป็นหลักและในปี สองห้าหกสาม เกิดวิกฤตโควิดเนี่ยฮ่องกงเลยกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการใช้คูปองใช้กับประชาชน หนึ่งหมื่น เหรียญฮ่องกงจนล่าสุดปีนี้ผู้บริหารฮ่องกงบอกจะแจกอีก ห้าพัน เหรียญฮ่องกงเพราะเศรษฐกิจฮ่องกงยังอ่อนแอมากแต่เทียบแล้วกับคนฮ่องกงมีเพียงแค่เจ็ดล้านคนจะแจกให้กับคนอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปใช้เงินเทียบเคียงกับประเทศไทยแล้วเหมือนใช้เงินประมาณ แปดหมื่น ล้านบาทในขณะที่ฮ่องกงมีขนาดเศรษฐกิจใกล้เคียงกับประเทศไทย จี ดี พี ต่อหัวประชากรสูงกว่าไทยเกือบสิบเท่าและใช้เงินกระตุ้นเศรษฐกิจก็เป็นจำนวนเงินน้อยกว่าไทยถึงหกเท่า ดิฉันยินดีรับฟังความคิดเห็นโดยสุจริตของคุณกิตติรัตน์แต่ก็ควรจะเปิดโอกาสให้นักวิชาการทางเศรษฐศาสตร์หนึ่งร้อยคนที่ทำจดหมายเป็นยาวเป็นหางว่าวแสดงความไม่เห็นด้วยกับนโยบายดิจิตอลรวมทั้งอดีตผู้ว่าการแบงก์ชาติ อย่าไปด้อยค่าคนเหล่านั้นว่าเป็นไดโนเสาร์ทางการเงินการคลังหรือกล่าวหาว่าพวกเขาว่าเป็นแค่เสียงเดียวรัฐบาลจึงปิดหู ไม่ฟังดิฉันเห็นว่าการคัดค้านที่มีเหตุและผลเป็นการชี้ขุมทรัพย์แม้เพียงเสียงเดียวก็สมควรที่จะรับฟัง การที่คุณกิตติรัตน์กล่าวอ้างในกระทู้ที่เขียนใน เฟซบุ๊ก ว่านโยบายนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการหลุดพ้นกับดักแห่งฟาร์มเขาที่มักอ้างวินัยการเงินเอาใจผู้ปล่อยกู้ให้โขกดอกเบี้ยสูงๆและยิ่งสูงขึ้นในภาวะหนี้สาธารณะของรัฐบาลต่ำฝ่าหนี้ครัวเรือนท่วมประชาชนกำลังซื้อรอบแรกในรูปแบบดิจิตอลบาทจะสามารถส่งผลต่อเนื่องไปอีกหลายระลอกธุรกิจจะเริ่มรอด เอ็น พี แอล จะลดลงคนจบใหม่จะเริ่มมีงานทำผู้คนจะมีความหวังดิฉันจะเกรงว่าคำพูดของคุณกิตติรัตน์จะเป็นการให้ความหวังที่สูงเกินจริงไปหรือเปล่าเพราะเงินแจกนั้นเอาไปจ่ายหนี้ไม่ได้เอาไปจ่ายค่าน้ำ ค่าไฟค่าน้ำมันรถก็ไม่ได้ มีข้อห้ามอีกหลายประการ หวังสูงถึงกับจะเป็นทำให้ธุรกิจรอด เอ็น พี แอล ลดคนจบใหม่มีงานทำนั้นดิฉันกิ่งเกมว่าจะกลายเป็นไว้ไร้รอบสองหรือเปล่าเป็นการให้ความหวังทางบวกที่เกินจริงหรือไม่แต่รอบนี้ต่างจาก ไว้ไร้ครั้งแรกก็แค่การเป้าส่งออก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่สูงเกินมากโดยไม่มีแผนปฏิบัติการที่รองรับแต่สำหรับรอบนี้ถ้าหวังสูงเกินไปประเทศไทยจะ และคนไทย อาจจะสูญเงินถึง ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียวใช่หรือไม่รสนาโตสกุล ยี่สิบสาม ตุลาสองห้าหก นี่คือคำนะครับ ที่คุณรสนาตอบโต้กับคุณกิตติรัตน์ซึ่งแน่นอนครับถ้าจากดูข้อมูลเนี่ยนะครับคุณรสนาได้ยกข้อมูลและยกเหตุผลออกมาโต้ด้วยเหตุและผลแต่คุณกิตติรัตน์เนี่ยไม่ได้ยกเหตุผลอะไรออกมาโต้เลยและที่สำคัญวันนี้ผมฟังการโต้ของพรรคเพื่อไทยรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเรื่องของการโต้โต้แจกเงินดิจิตอลซึ่งแน่นอนครับคุณจุลพันธ์ผมต้องอ้างคำพูดของคุณจุลพันธ์ว่าโครงการหรือนโยบายนี้เป็นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ใช่นโยบายสงเคราะห์ไม่ใช่นโยบายนะครับ ช่วยคนยากคนจน ครับย้ำนะครับไม่ใช่นโยบายช่วยคนยากคนจนไม่ใช่นโยบายสงเคราะห์แต่เป็นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นคนของพรรคเพื่อไทยถ้าจะมาโต้เรื่องนี้ในการที่ว่าแจกเงินแล้วดียังไงช่วยมาโต้ว่าเศรษฐกิจจะดียังไงดีด้วยวิธีไหนทำยังไงเศรษฐกิจถึงจะหมุน ห้าถึงหก รอบตามที่พรรคเพื่อไทยกล่าวอ้างมีข้อมูลอะไรมาจากไหนไม่ใช่วันนี้มาโต้เรื่องของว่าคนจวยคนจคนรวยฝางคนจนเงินที่ได้ไปคนจนจะเอาไปสามารถต่อชีวิตได้ลืมตาอ้าปากได้คนจนทุกวันนี้หาเช้ากินค่ำได้เงินตัวนี้จะไปช่วยพยุงสรุปแล้ว นโยบายคุณคือต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่คุณบอกว่าการแจกในการแจกเงิน อันนี้เป็นการช่วยคนจนสรุปแล้วมันคืออะไรครับในเมื่อคุณจุลพันธ์เป็นคนบอกเอง นะครับ เป็นคนบอกเองนะครับว่านโยบายนะครับคนที่รับผิดชอบเรื่องนี้คนที่รับผิดชอบโครงการนี้เป็นคนบอกเองว่า นโยบาย การแจกเงินคือการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ใช่นโยบายประชาสงเคราะห์ไม่ใช่นโยบายช่วยเหลือคนยากจนแต่คนของเพื่อไทยสสของเพื่อไทยออกมาโต้แย้งว่าเงินส่วนนี้จะไปช่วยเหลือคนจนให้คนจนอยู่ดีกินดีให้คนจนลืมตาอ้าปากให้คนจนเป็นอย่างนั้นอย่างนี้คือสรุปแล้วอ้างคนจนอย่างเดียวเอาคนจนมาไม่ได้เกี่ยวกับนโยบายเลย วันนี้ถ้าจะต้องต้องมาเฮ้ยนโยบายนี้มันดี มันคือการกระตุ้นเศรษฐกิจยังไงเพราะนโยบายนี้จุดประสงค์คือการกระตุ้นเศรษฐกิจ ไม่ใช่นโยบายช่วยเหลือคนจนแยกให้ออกครับวันนี้แยกให้ออกอย่าพูดหลอกคนไทยไปวันๆอย่าพูดหลอกประชาชนไปวันๆ พรรคการเมืองพรรคนี้พรรคเพื่อไทยทำได้แค่ไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนเหรอครับทำได้แค่ไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนเหรอครับทำได้แค่ทรยศประชาชนเหรอครับทำได้แค่การหักหลังประชาชนทำได้แค่ตบัดสัตว์ต่อประชาชนใช่หรือเปล่าและก็พูดไปคนละทิศคนละทางประเด็นใหญ่ที่นักวิชาการประชาชนหลายๆคนที่เขาออกมาตอนนี้นะครับบอกได้เลยครับว่า เขาพูดถึงผลกระทบต่อประเทศ ว่าถ้าการแจกเงินครั้งนี้ ผลกระทบต่อประเทศจะเกิดอะไรขึ้นภาวะจะประเทศจะอะไรขึ้นเขาพูดถึงประเทศแม้กระทั่งตอนนี้ก็มีคนจนหลายๆคนออกมาบอกว่าวันนี้เขาไม่ขอรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเพราะเขาเห็นแก่ประเทศมากฝ่านะครับผลประโยชน์ผลประโยชน์ของประเทศมากฝ่าผลประโยชน์ของตัวเขาเอง คิดใหม่นะครับ ไม่ได้ฝางแต่คิดให้ดีมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ